โรงเรียนบ้านยาสถานศึกษางามเด่น เขียวขาวภาคเพียรฝักใฝ่ในวิชา เรื่องการเรียนมุ่งมั่นมันศึกษา ด้านการกีฬาสามัคคีมิเป็นรองใคร โรงเรียนบ้านยาเปี่ยมคุณธรรมนำวิชาการ สารสัมพันธ์ชุมชนก้าวไกล มีระเบียบวัฒนธรรมตามคันลองไทย ชาติศาสตร์กษัตริย์ดำรงไว้ชั่วนิรันดร์ รวมใจกันบ้านยาเพื่อสารสิทธิ์
ร่วมแนวคิดบ้านวัดโรงเรียนเพียรสร้างสรรค์
ลูกเขียวขาว
นายประสิทธิ์คำกิ่ง เกิดวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบห้า สำเร็จการศึกษาสูงสุด ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาบริหารการศึกษา เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นายประสิทธิ์คำกิ่ง บรรจุเข้ารับราชการครั้งแรก ในตำแหน่ง อาจารย์หนึ่งระดับสาม ที่โรงเรียนบ้านชุมภูทอง จังหวัดหนองคาย เข้าสู่ตำแหน่งสายบริหารสถานศึกษา ในตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านดอนขี้เหล็ก รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงบากโนนสวรรค์ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เข้าสู่ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านหนองผือ เมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ปัจจุบันย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านยา เมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รวมเวลารับราชการทั้งสิ้น สิบเก้า ปี ผู้อำนวยการประสิทธิ์คำกิ่ง เป็นผู้บริหารที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความขยันหมั่นเพียร อดทน เสียสละ และมีความมุ่งมั่นในการทำงาน เป็นผู้บริหารที่เป็นที่รักใคร่ของผู้ใต้บังคับบัญชาและของชุมชน เนื่องจากเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในศีลธรรม คุณธรรม และประพฤติตนด้านการครองตน ครองคน และครองงาน อันดีงามมาโดยตลอด พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง มีจิตใจดี อารมณ์ดี พูดจาสุภาพเรียบร้อย เข้าใจเพื่อนร่วมงาน สร้างบรรยากาศที่อบอุ่นในโรงเรียนและมีความสามารถพูดจาโน้มน้าว ให้ผู้ใต้บังคับบัญชามีความเต็มใจในการปฏิบัติงาน โดยไม่ต้องบังคับ ผู้อำนวยการประสิทธิ์คำกิ่ง บริหารงานในโรงเรียนและบูรณาการร่วมงานกับชุมชนองค์กรภายนอก เช่น อบต.วัด โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล ที่ว่าการอำเภอ ทหาร ตำรวจ แขวงทางหลวง โรงเรียนในเครือข่าย ภาคเอกชนได้ด้วยดีมาโดยตลอด จึงทำให้โรงเรียนบ้านยาได้รับรางวัลเกียรติยศต่างๆมากมาย หลายรายการ ทั้งในระดับเขต ระดับภาค และระดับชาติ บริหารด้วยหลักการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน และน้อมนำศาสตร์พระราชา คือหลักการ เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา มาบูรณาการในการบริหารพัฒนาโรงเรียน บริหารคนด้วยพรหมวิหารสี่ บริหารองค์กรด้วยอิทธิบาทสี่ ทำให้การบริหารโรงเรียนมีประสิทธิภาพ โดยสามารถแสดงผลเชิงคุณภาพด้านต่างๆ สอดคล้องกับการสนับสนุนด้านปัจจัยต่างๆที่ได้รับ นอกจากนี้ โรงเรียนบ้านยาได้รับการสนับสนุนอย่างดีจากผู้ปกครอง ผู้นำชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน พระสงฆ์ เครือข่ายภายนอก และคณะครู มีความพร้อมด้านอาคารสถานที่และบริบทด้านกายภาพ และแหล่งเรียนรู้ มีมาตรฐาน อยู่บนพื้นฐานความแข็งแรง ปลอดภัย สวยงาม ด้วยหลักการบริหารนี้ ผู้อำนวยการประสิทธิ์ คำกิ่ง บริหารจัดการการศึกษาของโรงเรียนบ้านยา ดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้มีผลงานดีเด่น ประสบผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ในระดับชาติ สี่ รางวัลดังนี้ หนึ่ง รางวัลโรงเรียนดีเด่นด้านคุณธรรมและจริยธรรมระดับประเทศ สอง รางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเบกอวอร์ด ชนะเลิศระดับชาติ สถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทประถมศึกษาขนาดเล็กด้านวิชาการ สาม รางวัลเครื่องหมายเชิดชูเกียรติคุรุสดุดี สี่ รางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเบกอวอร์ด ชนะเลิศระดับชาติ ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยมด้านวิชาการ จากผลงานดีเด่นทั้งสี่ผลงาน คือบทพิสูจน์ที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ และบริหารโรงเรียนของผู้อำนวยการประสิทธิ์คำกิ่ง ด้วยความรับผิดชอบ เป็นนักคิด นักพัฒนาที่ได้มาจากแนวคิดที่ว่า รักโรงเรียนให้เหมือนบ้าน รักงานให้เหมือนชีวิต รักศิษย์ให้เหมือนลูกหลาน รักเพื่อนร่วมงานดุจญาติพี่น้อง อยู่บนพื้นฐานการปฏิบัติงาน ตามแนวทางพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้า ที่ได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมไว้ว่า เมื่อจะทำงานอย่าหยิบยก เอาความขาดแคลนเป็นที่ตั้ง จงทำงานท่ามกลางความขาดแคลน ให้บรรลุด้วยความซื่อสัตย์สุจริต นอกจากนี้โรงเรียนบ้านยายังเป็นสถานศึกษาฝึกประสบการณ์การปฏิบัติหน้าที่ของผู้บริหารสถานศึกษาใหม่ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาอุดรธานีเขตสามและมีผู้บริหารสถานศึกษาใหม่จากต่างเขตมาศึกษาดูงานในการบริหารจัดการสถานศึกษาที่เป็นเลิศเช่นอุดรธานีเขตหนึ่งอุดรธานีเขตสองและกาฬสินธุ์เขตสอง และยังมีข้าราชการครูจากโรงเรียนต่างๆทั้งจากภายในเขตต่างเขตและต่างจังหวัดมาศึกษาดูงานโรงเรียนบ้านยาส่วนผู้อำนวยการประสิทธิ์คำกิ่งได้รับความไว้วางใจให้เป็นคณะทำงานเพื่อพัฒนาการศึกษาด้านต่างๆทั้งระดับสพฐและระดับชาติเช่น คณะกรรมการที่ปรึกษาหรือพี่เลี้ยงในการปฏิบัติงานของผู้อำนวยการสถานศึกษาใหม่ของสพปอดสาม คณะกรรมการบริหารเข้าชมโรงเรียนขนาดเล็กสพปอดสาม คณะกรรมการตัดสินการประกวดรางวัลหน่วยงานและผู้มีผลงานดีเด่นประสบผลสำเร็จเป็นประจักษ์เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐโอเบกอวอร์ดระดับภาคและระดับชาติ คณะกรรมการดำเนินการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาก่อนแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาและรองผู้อำนวยการสถานศึกษาระดับชาติวิทยากรพี่เลี้ยงการอบรมผู้บริหารสถานศึกษาระดับชาติ คำยกย่องชมเชยหรือรางวัลต่างๆที่ได้รับเป็นความภาคภูมิใจแต่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในความรู้สึกของผู้อำนวยการประสิทธิ์คำกิ่งก็คือการทำให้ลูกศิษย์เป็นคนดีมีคุณธรรมและโรงเรียนบ้านยาเป็นสถานศึกษาที่ทรงคุณค่าน่าศรัทธาของชุมชนและบุตรหลานของชาวบ้านยาและหมู่บ้านใกล้เคียง หก ปีกับการพัฒนาโรงเรียนบ้านยาของผู้อำนวยการประสิทธิ์คำกิ่งพัฒนาโรงเรียนอย่างก้าวกระโดดจึงส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนบ้านยามีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โอ เน็ต เอ็น ที สูงกว่าระดับชาติทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ย้อนหลัง สี่ ปี คือ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ สี่ ปีซ้อน จากพื้นดินสีแดงที่แล้งหนัก ซากปลักศาลาไม้ไม่งามหรู แต่ศิษย์รักประจักษ์ตราชีวิตครู ลุกขึ้นสู้สร้างสรรค์ผลงานดี ภาพทุกการแม้จะเก่ายังเล่าขาน เป็นตำนานบ้านยาน่าชื่นชม